สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายจะมาให้ข้อมูลในเรื่อง การบัญชีภาษีมูลค่าเพิ่ม Accounting for Value Added Tax ภาษีมูลค่าเพิ่ม ประวัติความเป็นมา ภาษีมูลค่าเพิ่มนั้น เดิมรัฐบาลเรียกว่าภาษีการค้า ซึ่งจัดเก็บภาษีมาตั้งแต่ปี สองสี่เจ็ดห้า โดยจัดเก็บจากยอดรายรับและยอดขายทั้งหมด ในวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ประเทศไทยได้เริ่มมีการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นครั้งแรก การนำภาษีมูลค่าเพิ่มมาใช้ เป็นผลมาจากเหตุผลในทางเศรษฐกิจ กล่าวคือ จากการที่เศรษฐกิจของประเทศไทยขยายตัวอย่างรวดเร็ว ฐานะทางเศรษฐกิจการเงิน การคลังของประเทศมั่นคงขึ้นมาก ในขณะที่มีการกล่าวถึงความไม่เหมาะสมของโครงสร้างภาษีการค้าต่อเศรษฐกิจของประเทศ อันได้แก่ความซ้ำซ้อนของระบบภาษีการค้าที่เป็นอยู่และความหลากหลายโครงสร้างทางภาษี นอกจากความบกพร่องของระบบภาษีการค้าซึ่งไม่อำนวยต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในอนาคตแล้ว ความต้องการเปลี่ยนแปลงระบบภาษีของทางการยังสืบเนื่องมาจากเหตุผลทางด้านภาษีอากรอีกด้วย กล่าวคือความสามารถในการหารายได้ของรัฐผ่านเครื่องมือทางภาษีการค้าและภาษีศุลกากรได้น้อยลง ด้วยเหตุผลดังกล่าว กระทรวงการคลังจึงได้เสนอพิจารณายกเลิกภาษีการค้าและนำภาษีมูลค่าเพิ่มมาใช้แทน การนำภาษีมูลค่าเพิ่มมาใช้นี้ นับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญต่อระบบภาษีอากรของประเทศไทย เป็นการปฏิรูปภาษีการค้า ทำให้ระบบภาษีอากรของประเทศมีความสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน และเอื้ออำนวยต่อการลงทุน การส่งออก และการขยายตัวอย่างรวดเร็วของเศรษฐกิจ เนื่องจากภาษีมูลค่าเพิ่มนั้น ไม่มีความซับซ้อนของภาระภาษี ดังเช่นภาษีการค้า ภาษีมูลค่าเพิ่มทำให้เกิดความเป็นธรรมและสะดวกต่อการปฏิบัติของผู้เสียภาษี ความหมายของภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีมูลค่าเพิ่ม Value Added Tax หรือใช้ตัวย่อว่า Vat อ่านว่า Vat คือภาษีที่รัฐบาลเรียกเก็บจากมูลค่าส่วนที่เพิ่มขึ้นในแต่ละขั้นตอนการผลิตสินค้าหรือบริการ และการจำหน่ายสินค้าหรือบริการชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตภายในประเทศ หรือการนำเข้าจากต่างประเทศ และไม่ว่าจะประกอบกิจการในรูปของบุคคลธรรมดา คณะบุคคล หรือห้างหุ้นส่วนสามัญที่มิใช่นิติบุคคล หรือนิติบุคคลใดๆ ก็ได้ที่มีรายรับเกินกว่า หนึ่งล้านแปดแสนบาท ต่อปี ต้องมีหน้าที่ในการยื่นขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เพื่อเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียน โดยจะคำนวณภาษีที่ต้องเสียให้กรมสรรพากรด้วย ภาษีขายหักด้วยภาษีซื้อ ซึ่งผู้ประกอบการเป็นผู้มีหน้าที่เก็บจากลูกค้า หรือการขายสินค้าหรือการให้บริการ จากนั้นผู้ประกอบการจะนำภาษีที่เก็บได้ส่งให้กรมสรรพากรทุกเดือน ผลต่างหากภาษีซื้อมากกว่าภาษีขาย จะเป็นลูกหนี้สรรพากร หรือภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อ จะเป็นเจ้าหนี้สรรพากร ดังนั้นภาษีมูลค่าเพิ่มจึงเป็นภาษีทางอ้อมสำหรับผู้ประกอบการ แต่ถ้าเป็นผู้บริโภคที่นำเข้าสินค้าหรือใช้บริการที่ให้จากต่างประเทศ ภาษีมูลค่าเพิ่มจะเป็นภาษีทางตรง ภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นภาษีอากรประเมินจัดเก็บเป็นรายเดือน ปัจจุบันนี้ถ้าเป็นการค้าระหว่างประเทศใช้หลักปลายทางนำเข้าสินค้าหรือบริการ อัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าส่งออกสินค้าหรือบริการอัตรามูลค่าเพิ่ม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยภาษีมูลค่าเพิ่มจะออกเอกสารที่เรียกว่าใบกำกับภาษี ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม หนึ่ง เรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากผู้ซื้อสินค้าหรือผู้รับบริการ และออกใบกำกับภาษีเพื่อเป็นหลักฐานในการเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม สอง จัดทำรายงานตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งได้แก่รายงานภาษีซื้อ รายงานภาษีขาย รายงานสินค้าและวัตถุดิบ สาม ยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีตามแบบ ภอ พอสามสิบ สี่ ผู้ประกอบกิจการที่มีรายรับจากการขายสินค้าหรือให้บริการเป็นปกติธุระเกินกว่า หนึ่งล้านแปดแสน บาทต่อปี ห้า ผู้ประกอบกิจการขายสินค้าหรือให้บริการ ซึ่งมีแผนงานที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าได้มีการดำเนินการและเตรียมการประกอบการอันเป็นเหตุ ต้องมีการซื้อขายสินค้าหรือรับบริการที่อยู่ในบังคับ ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เช่น การก่อสร้างโรงงาน ก่อสร้างอาคารสำนักงาน หรือการติดตั้งเครื่องจักร หก ผู้ประกอบการอยู่นอกราชอาณาจักร และได้ขายสินค้าหรือให้บริการในราชอาณาจักร เป็นปกติธุระ โดยมีตัวแทนอยู่ในราชอาณาจักร ให้ตัวแทนเป็นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบการจดทะเบียน วันนี้ฝ้ายขอจบการให้ข้อมูลภาษีมูลค่าเพิ่มแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ